ถ้างั้นพวกเราก็มาเริ่มขั้นตอนขั้นที่หนึ่งเลยนะครับ เอาละลุยเลย เรามาดูปุ่มตรง Changer ของเรา จากนั้นก็กดตรงนี้ พอเรากด Changer ของพวกเราแล้ว ก็หันมันไปข้างหน้าแบบนี้ หลังจากนั้นก็ตะโกนขึ้นมาว่าคิราเม Change เราก็จะเห็น Changer ของเราวิบวับแบบนี้ หลังจากนั้นนั่นเองก็หมุนให้มันวิบวับแบบนี้ และนี่ก็คือขั้นตอนแรกของพวกเรา อย่าลืมใช้จิตวิญญาณและจินตนาการด้วย เอาเรามาลองอีกรอบกันคิราเม Change เฮ้ยฮึบฮ่า Sparking ที่ส่องประกายคิราเม Red แบบนี้ก็แย่เลยนะสิ ต้องเจอคิราเม Changer เลือกปุ่มที่จะใช้งานได้เลย คิราเม Change ถ้าสู้ไม่ได้งั้นก็ต้องมีอาวุธเสริม คิราเม Shooter คิราเม Sword รวมร่างคิราเม Blaster ที่แปลงร่าง kirameger หาซื้อกันได้แล้ววันนี้